มือนี่ครับ ไอโซ่เนี่ยสิพาไปวัดวัดหนึ่งครับ อยู่แถว เกือบถึงบางแสนครับ พี่ครับสอบถามหน่อยครับ เอาวัดวัดที่อยู่ที่เลยไปตรงเนี้ยที่มันอยู่บนภูเขาว่าชื่อวัดอะไร เขาบอกเลยแล้วอะ ใช่ มากเลยให้ผมยืมรถไม่เคยเห็น ไม่เคยเห็นกันมาก่อนด้วย
เออยืมมอไซค์เฉย
ครั้งแรก ให้ยืมมอ สวัสดีครับนี่แหละครับ
ใช่เลยครับ
<laughs> วันนี้ผมจะพาไปดูวัดวัดหนึ่งนะครับ ซึ่งผมโคตรสงสัยมานานแล้ว เวลาที่แบบว่าผมไปบางแสนไปพัทยานะครับว่า มันจะมีวัดหนึ่งที่เพื่อนๆเคยสังเกตไหมครับว่า เลยจุดพักรถ ตรงมอเตอร์เวย์ไปนะครับ แล้วซ้ายมือก็จะมีวัดวัดหนึ่งที่มันอยู่บนภูเขาเคยเห็นปะ
ใช่แต่
รู้ไหมวัดอะไร
ไม่รู้
เออ
<laughs> ผ่านอย่างเดียว
ใช่แล้วตอนคืนก็จะมีไฟเห็นไหมครับ ผมโคตรสงสัยเลยเดี๋ยววันนี้พาไปดูกันนะครับ ผมกับน้องต้าโอเคไป หิวจัดเลยอ่ะ ขอกินหน่อย หมู
หมูอะไรฮะ ได้หมูอะไรกินฮะ
หมูสามชั้นหมูทอด เมื่อกี้จ่ายตังค์ไปให้เขาตอนเท่าไหร่ไม่รู้
มีแจ่วด้วย
อืมมีหมู อืม
หิวแหละ
ครับ
<laughs>
กินน้ำงัก
วิธีเร่งด่วน
กินไหม
เอาเลยพี่ เห็นพี่กินผมก็สบายใจแล้ว
ครับดีแล้วครับ งั้นดูกูแรกเราไว้
อร่อยอะ
สามสิบบาท นี่ใช่ไหมครับ ครับพี่ครับสอบถามหน่อยครับ เอ้าวัดวัดที่อยู่ที่เลยไปตรงเนี้ยที่มันอยู่บนภูเขาว่าชื่อวัดอะไร วัดเขาดินนะครับอ๋อโอเคครับ
ถ้าลูกค้ามานะคะต้องลงเรียกมอเตอร์เวย์นะเพราะมอเตอร์เวย์ตรงนี้ไม่มีทางลง
เลยเลยแล้วไม่มีทางลงครับ
ลูกค้าต้องลูกค้าถ้าลูกค้ามาจากกรุงเทพก็ ลงฉะเชิงเทราแล้วก็ลงทางเรียกมอเตอร์เวย์
อ๋อ
ทางเส้นด้านหลัง ถ้าลูกค้ามาจากมอเตอร์เวย์
ใช่กี้ผมเลยแล้ว
มันไม่มีทางลง
เหรอครับ
ใช่ค่ะ
ครับ อ๋อเอามันออกข้างหลังได้เหรอครับ จากตรงเนี้ยนะ จริงไหมเนี่ย อ๋องั้นเดี๋ยวผมไปก่อนนะ
เดี๋ยวพี่แล้วพี่วันหนูพาพี่ไป
<laughs> ขอบคุณครับ โอ้โห เขาบอกเลยแล้วอะ ใช่ เลยแล้ว นอกจากว่านั่ง เข้าเดินไปข้างหลังเนี่ย แล้วก็นั่งมอไซค์ไปมีวินปะวะ จอดตรงเนี้ยเพราะว่า คือถ้าเลยไปแล้วแม่งเลยยาวแล้ว
ก็บางแสน
ใช่แต่จุดเราตรงนี้ไง จะถามเขามีวินเปล่าวะนั่งวินไหมจอดรถไว้นี่ นะ
เอาไปเอามา เขาให้ยืมรถมอเตอร์ไซค์ด้วยแหละ ใจดีมากๆเลย เป็นคนสวยและยังใจดีอีกขนาดนี้ ใจดีกันทั้งร้านเลยนะครับ พนักงานอเมซอนตรงจุดพักรถนะครับ โอ้เราได้มอเตอร์ไซค์แล้วเพื่อนๆ เดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่าว่า มอเตอร์ไซค์เนี่ย ว่าถ้าเราเอาไปขายเนี่ยเราจะได้กำไรเยอะหรือเปล่านะครับเพื่อนๆเดี๋ยวเราไปดูกันเลย
เดี๋ยวเอาเฟซผมไปก็ได้ครับพี่ ว่ารถผมจอดไว้ตรง เอา เอาเหรอ
ใช่ อันนี้ก็เป็นร้าน
เดี๋ยวผมกดพวก จี พี เอส อะไรไปก็ได้ต้อง
ไม่ต้องกดอะค่ะเดี๋ยวพี่อะขับออกไปเนี่ยเนาะแล้วเดี๋ยวพี่มองฝั่ง
เอา
ฝั่งซ้ายมือไว้พี่จะเจอซุ้มวัดสีขาวเลยแล้วพี่เลี้ยวเข้าไปได้เลย
ซ้าย โอเค
เลี้ยวเข้าไปปุ๊บก็จะเจอร้านอาหารตามสั่งอยู่ตรงปากทางที่จะเลี้ยวเข้าไปในวัดอะพอพี่เจอร้านอาหารตามสั่งพี่เลี้ยวขวาเข้าไปเลยก็ถึง
ได้ครับ ได้ครับได้ครับ
คันนี้นะ
เดี๋ยวผมขอ contact เอาไปในเฟซก็ได้ครับจะได้รู้ว่ามีตัวตนอยู่ โอ โอโซน
เดี๋ยวนะภาษาอังกฤษเหรอ
ภาษาไทย อันไหนอันไหน
คันนี้ของพี่เขา
โอเคครับ เอากุญแจเอาอยู่นี่ อ๋อผมไปแป๊บเดียว ครับครับ
เกิดเกิดอะไรขึ้นครับ
ก็คือว่า คือถ้าสมมติว่าผมไปเนี่ยขับรถออกไปเนี่ยมันจะไม่มีไม่มีที่ลงแล้วแล้วแล้วพนักงานอเมซอน
อเมซอน
ใจดีมากเลยให้ผมยืมรถไม่เคยเห็นไม่เคยเห็นกันมาก่อนด้วยครั้งแรก
ยืมมอไซค์เฉย
ให้ยืมมอเตอร์ไซค์เลยโอ้
รถเราก็จอดไปหน้าร้านแล้วไปฮะ
ที่ไหนวะ
นี่ฮะ ทางเข้าวัด
ใช่ครับอันนี้ทางเข้าวัดนะครับ
วัดอะไรพี่
วัดเขาดิน
วัด
พี่ครับสวัสดีครับมันสามารถเดินขึ้นไปได้ไหมครับ
ได้ค่ะขึ้นบันได
อ๋อโอเคครับขึ้นไปดูเลย ครับ
ขับรถขึ้นไปเลย
เฮ้ย ไปครับถึงแล้วเดี๋ยวเดี๋ยวผมจะพาขึ้นไปดูข้างบนนะครับว่าแล้วก็มองลงมาข้างล่างตรงที่แบบเราวิ่งกันตลอดแล้วไม่เคยได้แบบ ไม่เคยได้แบบ แวะเลยนะครับ
โอ้กี่ขั้นอ๋อนิดเดียว
เดี๋ยว โอ้ตรงนี้มันเป็นมันเป็นลิฟต์เลยนะครับนู่น มันขึ้นไปนู่นเลยนู่น เห็นไหมครับ
เป็นลิฟต์ให้ขึ้นนะ เออกลัว
แต่ว่ามันน่าจะต้องมีบันไดขึ้นลองไปดูไหม
ไปหาเดินดูบันไดเนี่ย
ปิดแล้ว เอาสักประมาณละ อ่ะเมื่อกี้ถาม แม่ชีนะครับ เขาปิดแล้วนะครับปกติจะต้องขึ้นเนี้ย นะครับแล้วก็ขึ้นไปข้างบน ปิดแล้ว ทำไมปิดแล้วล่ะขึ้นมาสายเกินไปใช่ไหม
เล่นนะน่ะ
ไปไม่เป็นไรถือว่าได้มาแล้วนะครับ ก็เป็นวัดวัดหนึ่ง ที่คนไม่เยอะมาก
ลมเลื่อนนะ
ใช่เงียบ เรียบร้อยปิด
มามาช้าไป
<laughs> มาช้าไปก็เดี๋ยวพาไปบางแสนนะครับไหนๆก็จะมาแล้วเดี๋ยวพาไปกินกุ้งบางแสนสัก โลสองโลแล้วก็ ปูเสื่อ
นั่งชิวๆริมหาด
นั่งชิวๆดูนะครับ ว่าจะหมดไปเท่าไหร่กับการที่แบบว่าไม่ต้องไป ไปสั่งที่ร้านค้าร้านค้าเท่าไหร่ตลาดเท่าไหร่
อ่าอ่าเปรียบเทียบกัน
เนาะลองดูว่าเปรียบเทียบกันว่าราคามันจะแพงกว่ากันไหมแล้วก็เดี๋ยวจะไปนั่งในเสื่อนะครับ นั่งตรงเสื่อเลยตรงนี้
โลเสีย
โอเคไป นะครับเดี๋ยวเอาไปคืนเขาละ เดี๋ยวเอาไปคืนเขาละ คือแกนนะครับ ขอบคุณครับ เดี๋ยวไปบางแสนต่อ ไปเดี๋ยวไปเจอกันที่นู่น ขอบคุณมากมากนะครับ พี่สวัสดีครับ
เราก็ได้มาถึงกันแล้วนะครับ ตลาดประมงพื้นบ้านนะครับ ตรงนี้ผมจะซื้อกุ้งกันนะครับ ติดตามชมคลิปต่อไป สวัสดีครับ